MCOT Talk
เอาละค่ะเข้าสู่ในช่วงนี้ MCOT Talk คุณผู้ฟังนะคะช่วงที่2กับภาคบ่าย อย่างที่นำเรียนคุณผู้ฟังกันไปนะคะวันนี้มีกิจกรรมดีๆของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญานะคะหรือว่ายศเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการ เสรีอินคงค่ะนะคะผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญานะคะอยู่ในห้องส่งกับเรานะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นะคะแล้วก็ทราบว่าจะมีกิจกรรมนะคะมินิมาราธอนด้วยซึ่งจัดเป็นครั้งที่2ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะท่านผอ.คะ
ครั้งแรกได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ ช่วงนั้นนี่ยังไม่มีสถานการณ์โควิด แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยหลายคนให้ความสนใจให้ความสำคัญนะครับ มีคนมาร่วมเดินวิ่งเป็น 4-5 พันคนเลยครับ
โอ
แต่ปี้นี้อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงในเรื่องของสถานการณ์โควิดบ้าง แล้วก็ขณะนี้ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยอำนวย แต่ว่ายังมีเวลาครับ เพราะโรงเรียนกำหนดไว้วันที่ 15 มกราคมครับ ยังมีเวลาอีกเกือบ1เดือน
ค่ะ
คิดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นครับ
นะคะจัด 15 มกราคม 2566 รายละเอียดเป็นยังไงบ้างมีประเภทไหนยังไงบ้างคะผอ.คะ
ครับ ก่อนที่จะถึงรายละเอียดขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุญญาจะครบรอบ 32 ปีนะครับในการก่อตั้งโรงเรียน จึงได้คิดกิจกรรมขึ้นมา 2 กิจกรรมครับ
ค่ะ
ในวันที่ 15 มกราคมนี้เป็นกิจกรรมเดินวิ่งครับ ใช้ชื่อว่า 3 ทศวรรษยสมินิมาราธอนครั้งที่ 2 ครับ เพราะครั้งที่ 1 เคยจัดไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ
อืม
อีก กิจกรรมหนึ่งครับ คือในวันที่ 17 มกราคมก็เป็นกิจกรรม มีพิธีทางศาสนานะครับ เนื่องในโอกาสที่เป็นครบรอบ 32 ปีของโรงเรียนครับ เพราะนั้นก็อยากเชิญชวน
ค่ะ
นักเรียนผู้ปกครองศิษย์เก่าเข้าร่วมกิจกรรมทั้ง 2 วันเลยนะครับ สำหรับในกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนครั้งที่ 2 นะครับ โรงเรียนมี 3 ประเภทด้วยกันครับ จัดให้มีการวิ่ง
ค่ะ
3 ประเภทด้วยกันครับ คือประเภทฟันรันนะครับ ระยะทาง 4.5 กิโลเมตร แล้วก็ประเภทมินิมาราธอนนะครับ ระยะทาง 10.5 กิโลเมตรครับ แล้วก็ประเภท VIP คือสามารถวิ่งได้ทุกระยะเลยครับ หรือว่าสนับสนุนเสื้อ VIP แล้วแค่ไปร่วมกิจกรรมอาจจะไม่เดินไม่วิ่งก็ได้ครับ ไปร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนนะครับ นอกนั้นที่เป็นประเภทพิเศษอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือโรงเรียนหรือหน่วยงานที่จัดให้เยาวชน มาร่วมกิจกรรมเดินวิ่งโดยไม่ซื้อเสื้อนะครับ แต่ก็จะได้รับเกียรติบัตรของทางโรงเรียน อันนี้ถ้าโรงเรียนไหนมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ 100 คนขึ้นไปนะครับ ทาง โรงเรียนหรือทางเจ้าภาพเนี่ยจะมอบโล่รางวัลให้กับโรงเรียนหรือหน่วยงานที่เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า100คนครับ
ค่ะเส้นทางวิ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เส้นทางวิ่งนะครับก็จะเป็นเส้นทางเดิมเหมือนครั้งที่1ครับ
ค่ะ
ก็คือออกจากโรงเรียนแล้วอ้อมไปทางด้านข้างของอำเภอหาดใหญ่นะครับเข้าสู่ถนนเพชรเกษมแล้ววนกลับเข้าสู่ถนนพลพิชัย ไปถึงแยกพลพิชัยก็เข้าสู่ถนนเส้นสุประสานรังสรรค์ แล้วก็ประเภทฟันรันเนี่ยครับก็จะไปยูเทิร์นที่แยกท่าเคียนครับซึ่งก็รวมระยะทางไปกลับประมาณ 4.5 กิโลแต่ถ้าเป็นประเภทมินิมาราธอนต้องเลยจากนั้นครับข้ามสะพานคลองร.1แล้วก็วิ่งตรงถนนเส้นใหม่นะครับไปจดถนนเส้น ที่มาจากไทยวัสดุและยูเทิร์นกลับนะครับระยะทางก็ประมาณ 10.5 กิโลเส้นทางนั้นสวยครับผ่านคลองร.1แล้วก็เป็นถนนเส้นใหม่ซึ่งคิดว่าอำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งและเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะ ผู้สนใจนี่รับสมัครนี่มีเฉพาะโรงเรียนหรือว่าช่องทางออนไลน์ยังไงบ้างคะ
ครับในการรับสมัครก็จะมี2ช่องทางนะครับคือช่องทางแบบ Walk-in กับช่องทางแบบออนไลน์ครับขณะนี้ช่องทางแบบออนไลน์ก็เปิดให้สามารถสมัครได้นะครับแล้วก็ช่องทางแบบ Walk-in ก็จะเปิดทั้งวันหยุดและก็วันปกติครับ สามารถที่จะ Walk-in เข้าไปซื้อได้ที่โรงเรียนเลยครับเพราะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่และบริการทุกท่านนะครับ ส่วนการรับเสื้อเนี่ยถ้าใคร walk in เข้าไปนะครับก็สามารถรับเสื้อได้เลยนะครับขณะนี้เสื้อมีพร้อมทุกไซส์นะครับแต่สำหรับส่วนที่ออนไลน์ก็จะมีการนัดรับเสื้อกันตามตารางนะครับซึ่งกำหนดเริ่มตั้งแต่วันที่26ครับวันที่26ธันวาก็ทยอยรับเสื้อไปจนกว่าจะถึงวันที่ 14-15 แล้วครับในวันจัดกิจกรรมการแข่งขันครับ
ค่ะพูดถึงกิจกรรมวิ่งของ สงขลานี่ก็ค่อนข้างที่จะมากนะคะนักวิ่งที่มาร่วมกิจกรรมอย่างครั้งก่อนๆมีจากจังหวัดอื่นๆนักต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะผอ.คะ
ครับก็มาหลากหลายครับ
ค่ะ
จากในอำเภอหาดใหญ่ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดหรือแม้แต่นักวิ่งชาวมาเลเซียนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันครับแต่เข้าใจว่าขณะนี้ในเรื่องของสถานการณ์โควิดบ้างเรื่องของปัญหาฝนฟ้าอากาศบ้างนะครับก็อาจจะทำให้จำนวนนักวิ่งเนี่ยลดลงแต่อย่างไรก็ตามครับโรงเรียนก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมกันเพราะว่าวัตถุประสงค์ของโรงเรียนเนี้ยหนึ่งก็คือสนองนโยบายของระดับชาตินะครับที่ต้องการให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็2นโยบายของจังหวัดสงขลาที่ต้องการให้สงขลาเนี่ยเป็นเมืองแห่งกีฬาแล้วก็เป็นเมืองแห่งดนตรีนะครับ จึงมีวัตถุประสงค์ในการจัดหารายได้นะครับโรงเรียนมีวัตถุประสงค์ก็คือกำไรจากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งหรือผู้ร่วมสนับสนุนเนี่ยครับก็จะนำมาพัฒนาวงโยธวาทิตของโรงเรียนแล้วก็ พัฒนาห้องเรียนคุณภาพครับในเรื่องของการจัดการศึกษา เพราะนั้นได้ทั้ง3ส่วนเลยครับ ส่วนที่1ก็ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ หรือว่าเมืองแห่งกีฬานะครับ เราก็จัดเดินวิ่ง ในส่วนของดนตรีสงขลาเมืองดนตรีนะครับ เราก็จัดปรับปรุงวงโยธวาทิตของโรงเรียน ซึ่งเป็นวงโยธวาทิตที่มีชื่อเสียงนะครับ นักเรียนของเรียนยศ ได้ออกงานในฐานะวงโยธวาทิตที่มีกิจกรรมต่างๆของชุมชนของสังคมอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะไปร่วมกิจกรรมให้กับงานกินเจของ หาดใหญ่นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องการส่งเสริมพัฒนาวงโยธวาทิต แล้วก็อาจจะมีการไปแข่งขันในระดับ ภาคระดับชาติหรือระดับนานาชาติในโอกาสต่อไปนะครับ ในส่วนของ กีฬาก็ส่งเสริมกีฬาด้านต่างๆ แล้ววันนี้ก็เป็นส่วนที่ให้นักเรียนผู้ปกครองหรือชุมชนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสุขภาพครับ
ค่ะแล้ววันวิ่ง 15 มกราคมนี่ก็คือสำหรับนักวิ่งนี่สามารถที่จะไป ที่จุดนี้ได้ตั้งแต่ เช้าตรู่นะคะ
ครับก็จะมี ช่วงเวลานะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ โรงเรียนเนี่ยจะ ตรวจสอบเส้นทางและอำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งนะครับ ตั้งแต่ตี 4เลยครับของวันที่ 15 นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการ คนที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือรับเสื้อก็สามารถรับเสื้อเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ในเวลา 5:20 น.ตี 5:20 นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมแอโรบิกนะครับ แล้วเวลา ตี 5:55 นะครับ ก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับโรงเรียนได้เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิด แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมในเรื่องถ้วยรางวัลนะครับ
ค่ะ
ถ้วยเกียรติยศ ลำดับที่1ทุกรายการเลยนะครับ จะเป็นถ้วยของนายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรีครับ แล้วก็ถ้วยรางวัลที่2นะครับ จะเป็นถ้วยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คือท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ แล้วถ้วยลำดับที่3ก็จะเป็นของผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ท่านเจษฎาจิตรรัตน์นะครับ ถ้วยลำดับที่4จะเป็นของนายไปเจนมากสุวรรณครับนายกอบจ. แล้วก็ถ้วยลำดับที่5ครับนายประสิทธิ์หนูกุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลครับ เพราะนั้น ถ้วยรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับกับนักวิ่งก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ก็จะได้ถ้วยรางวัลของแต่ละท่านที่ได้แนะนำไปครับ
ค่ะ สำหรับการ สมัครนะคะหรือว่าติดตามรายละเอียดนี้ทางเพจทางเฟซนี่ช่องทางเพิ่มเติม ยังไงคะท่านผอ.คะ
ครับครับขณะนี้มีช่องทางทางออนไลน์นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับ ช่องทางออนไลน์นี่ก็จะมีเว็บไซต์ของโรงเรียนครับแล้วก็ Facebook ของโรงเรียนแล้วก็เฟซของคณะกรรมการจัดงานนะครับซึ่งทุกท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวนะครับจะมีการประชาสัมพันธ์มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนั้นเนี่ยขณะนี้โรงเรียนก็ได้จัด ตัวแทนนะครับไปจำหน่ายเสื้อประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
คือโรงเรียนยศนี่เป็นโรงเรียนในตัวเมืองอำเภอหาดใหญ่มีนักเรียนถึง 3,500 คนนะครับเปิดสอนระดับม.ต้นและม.ปลาย
ค่ะ
ปีนี้โรงเรียนได้จัดเพื่อให้น้องๆนักเรียนป.4 ป.5 ป.6 ได้ประลองความสามารถก่อนที่จะสอบเข้าเรียนต่อนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าการสอบพรียศครับ
อืม
ซึ่งจะมีการสอบในวันที่ 8 มกราคมก็อยากจะเชิญชวนน้องๆท่านผู้ปกครองนะครับที่อยากให้ลูกไปทดสอบความรู้ความสามารถเพื่อที่จะวางแผนในการสอบเข้าเรียนต่อ ในโอกาสต่อไปนะครับก็สามารถสมัครได้จนถึงวันนี้นะครับแต่สามารถสมัครได้ออนไลน์ได้นะครับ วันสุดท้ายคือวันนี้ครับอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ถ้าใครได้รับฟังอยู่แล้วอยากให้ลูกหลานได้สมัครเพิ่มเติมนะครับ สมัครได้ถึงวันนี้นะครับประมาณ 4:30 น.แต่ในเรื่องของการจ่ายเงินเนี้ยอาจจะจ่ายเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้นะครับก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ ครับในส่วนของ ครบรอบ 30 ปีของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์บุญญานะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่โรงเรียนได้เฉลิมฉลองแล้วก็โรงเรียนได้มีการเชื่อมสัมพันธ์นักเรียนครูผู้ปกครองชุมชนนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับทั้งนักเรียนผู้ปกครองศิษย์เก่าแล้วก็ผู้สนใจรักสุขภาพทั่วไปนะครับไปร่วมกิจกรรมกันเพื่อที่จะสนับสนุนกิจการของโรงเรียนส่งเสริมบุตรหลานให้มีการศึกษาที่ดีนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะนำรายได้ไปพัฒนาวงโยธวาทิตแล้วก็ห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับวันนั้นเนี่ยมีจุดดีหลายอย่างนะครับที่อยากเชิญชวนประการที่1ก็คืออาหารนี่เพียบพร้อมมากเลยครับขณะนี้ผู้ปกครองแต่ละระดับชั้นก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็2ของรางวัลนะครับนอกจากถ้วยรางวัลแล้วก็จะมีของที่ระลึกมีเกียรติบัตรให้กับผู้ไปร่วมกิจกรรมมีเหรียญรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนจัดไว้พร้อมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับไปร่วมกิจกรรมกันเพื่อส่งเสริมสุขภาพแล้วสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนครับ
ค่ะนะคะช่วงวันที่15นี่ก็เป็นช่วงของวันเด็กด้วยอะไรด้วยนะคะท่านผอ.คะ
วันเสาร์ครับวันเด็กวันที่ 15วันอาทิตย์ครับ
14วันเสาร์ ก็เป็นสัปดาห์เพื่อสุขภาพ
ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันครับ
นะคะ ยังไงก็เรียนเชิญนะคะอย่างที่ท่านผอ.เสรีได้นำเรียนคุณผู้ฟังกันไปนะคะช่วงนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะผู้อำนวยการเสรีอินคงค่ะนะคะผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญานะคะกับกิจกรรม ดีๆนะคะ
ครับ
ในงาน 3 ทศวรรษนะคะยสมินิมาราธอนครั้งที่2นะคะยังไงติดต่อกับทางโรงเรียนนะคะหรือว่าคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ในช่วงนี้ MCOT Talk ก็สามารถที่จะสอบถามกับทางทีมงานเรามาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะก็จะมีรายละเอียดที่จะเรียนคุณผู้ฟังนะบอกกล่าวกันได้นะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตถ้ามีกิจกรรมอื่นๆนะคะเรียนเชิญท่านผอ.ได้มา
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทางสถานีวิทยุและก็ขอบคุณท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะนะคะสวัสดีค่ะ